อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับเว็บ Gadzbox นะคะ วันนี้แนทก็จะมารีวิวนะคะไมโครโฟน ตัวนี้พิเศษยังไงก็คือพิเศษตรงที่มันราคาไม่สูงมากนะ คิดว่าคุณภาพก็ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็พิเศษเลยคือแนทเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่แบบอยากได้ไมค์สองตัว แต่ก็มีไมค์สองตัวที่มีแต่ราคาสูงๆเนาะ ซึ่งวันนี้แนทจะมาแนะนำไมโครโฟนสองตัวนะคะ เป็นไมโครโฟนหนีบปกคอเสื้อเนาะ ในราคาประหยัดทั้งหมดเนี่ยแนทจ่ายไปก็คือแค่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทรวมค่าส่งแล้ว ก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกที่ได้มานะคะก็คือตัวไมโครโฟนนั่นเอง แบบนี้นะคะตัวนี้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ซึ่งถามว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้อะไรมั่งก็คือได้ตัว ไมโครโฟนหนีบปกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีตัวแป้ง อันนี้เอาไว้แปลงกับเครื่องเสียง ซึ่งแนทไม่ได้ใช้ก็อาจจะไม่ได้มารีวิวให้เพื่อนๆดูในส่วนนี้เนาะ ก็จะเป็นลักษณะการรีวิวการใช้งานทั่วไป ถามว่าเสียงเป็นไง ไมค์ตัวนี้ก็คือเสียงที่แนทใช้อยู่ตอนนี้นี่เลยนะคะ ก็คือเสียงจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ งั้นเราก็มาใช้ไมค์ตัวนี้รีวิวคลิปนี้ไปเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะคะ อันนี้แนทเอามาจากในเว็บที่แนทซื้อเนาะ ก็คือไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ dynamic กันนะคะ แล้วก็ รูปแบบการรับเสียงเนี่ยจะสามารถ ขจัดเสียงรบกวนด้านข้างได้ดีนะคะ แล้วก็ ไมค์ตัวนี้ข้อสำคัญคือจะต้องใช้ไฟ ในการเลี้ยง ไมค์ถึงจะทำงานได้นะคะ ดังนั้นก็จะใช้ได้กับพวก DSLR นะคะ คอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกโน้ตบุ๊กนะคะ ส่วน ปลายสายแจ็ค มาดูที่แจ็คกัน ก็คือ แจ็คตัวนี้นะคะ ก็หัวนะคะ มันก็จะเป็นแบบโลหะ ซึ่งแนทรู้สึกว่ามันค่อนข้างให้ความ เอ่อ คงทนมากกว่าเนาะ ดูแบบไม่พังง่ายอะ่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีสปริง ซึ่งแนทรู้สึกว่ามันน่าจะช่วย ลดการหักงอพังของตรงปลายตรงเนี้ย บางครั้งเวลาเราแบบพับสายงอสายตรงเนี้ยมันชอบหักบ่อยๆ พวกสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันเนาะ ซึ่งการที่มันทำแบบนี้นะรู้สึกว่ามันให้มีความแบบคงทนมากขึ้นเนาะ อ่ะ แล้วก็สายตัวนี้นะ มีความยาวถึงหกเมตร นี่เห็นปะ ยาวมากแล้วเส้นก็ค่อนข้างหนา แล้วก็มีความหนักอยู่ ความหนักจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียดีเนี่ย มันก็แบบเนี่ยแนทว่ารู้สึกมันมีน้ำหนักเลยอะ น้ำหนักแล้วก็ค่อนข้างยาว ก็ ค่อนข้างยาวทีเดียวเนาะ แล้วก็ในเรื่องของสเปคอื่นๆก็คือ ตัวไมค์นะคะ มาดูที่ตัวไมค์กัน ในส่วนของตัวไมค์นะคะ มีฟองน้ำให้มา นี่เป็นหัวไมค์ เปลี่ยนได้นะคะ ฟองน้ำ แล้วก็มีตัวที่หนีบปกเสื้อมาให้ด้วย นี่ ที่หนีบ ซึ่งตัวที่หนีบอันเนี้ยนะคะ สามารถหมุน หมุนได้นะ สลับนู่นสลับนี่ได้ ใช้ได้ใช้งานได้ดีทีเดียว อ่ะ อะไรมีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันเลยดีกว่าว่าเสียงมันให้เป็นยังไง ก็คืออันนี้จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนนะคะ ซึ่งแนทหนีบอยู่ตรงปกคอเสื้อตรงกลางเลย เนาะ งั้นเดี๋ยวแนทลองให้เทียบกับเสียงตัวกล้องนะคะ เดี๋ยวแนทจะดึงแจ็คออกนะคะ อ่ะ ตอนนี้แนทดึงแจ็ค ออกแล้ว ซึ่งตอนนี้จะเป็นเสียงจาก เอ่อ ไมค์ของตัวกล้องเลย อ่ะ เพื่อนๆคงรู้สึกแล้วว่า งั้นถ้าสำหรับคนที่ใช้สองคนมันต้องทำไงล่ะ เรามีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะคะก็คือตัวแปลงนั่นเอง หัวแปลงเนาะ เราก็สามารถเสียบ แจ็คสองอันเข้าไปเนาะ แล้วก็เอาฝั่งนี้มาเสียบตัว กล้องเรา อ่ะ ตัวนี้เนี่ยต้องซื้อเพิ่มในราคา สามสิบบาทนะคะ ก็คือรวมค่าส่งอีก ห้าสิบบาท ทั้งหมดมันก็อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาท งั้นเดี๋ยวเราลองมา test เสียงจาก ไมโครโฟนสองตัว ซึ่งแนท test แล้ว ตอนแรกอ่ะคนขายบอกว่าเสียงจะเบาลง แต่แนท test แล้วก็เสียงไม่ได้เบาลงนะคะ แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ พอเอาตัวเนี้ยไปเสียบกับ เอ่อ DSLR สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเสียบไม่แน่น มันก็มีความแบบ ไม่แน่นอยู่ แต่ถามว่าเสียงเข้าไหม เสียงเข้า แต่ว่ามันก็อาจจะ สมมติถ้าเรามีการขยับตัวเยอะ หรือมีการดึงอาจจะมีการหลุด แล้วเสียงหลุดไปหลายข้อแบบเนี้ย ซึ่งอาจจะทำให้เสียงไม่เข้าก็ได้ ก็อาจจะมีอุบัติเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นได้ก็คือเสียงไม่เข้าเนาะ ก็งั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงจากไมโครโฟนสองตัวดูกันนะคะ อ่ะโอเค คือตอนนี้แนทเสียบไมโครโฟนเป็นสองตัวแล้วนะคะ ซึ่ง อ่ะตอนนี้ที่แนทหนีบอยู่ที่ปกเนี่ยคืออันเดียวเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงไมค์ตัวที่สองดู อ่ะ อันนี้คือเสียงไมค์ตัวที่สองนะคะ ซึ่งจากที่แนท test แล้วเนี่ย เออเสียงมันค่อนข้างโอเคดังทั้งคู่ แต่คุณภาพอะนะรู้สึกว่ามัน drop ลงนิดนึง แต่ว่าความดังหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นปัญหาเลย เดี๋ยวแนทจะลองเอาไมค์ทั้งไมโครโฟนทั้งสองตัวเนี่ยลองมาหนีบปกคอเสื้อทั้งสองอันนะคะ โดยจะหนีบเฉียงไปหน่อยเนาะ ซ้ายขวา อ่ะ หลังจากหนีบเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นทางด้านซ้ายนะคะ ทางด้านขวานะคะ เดี๋ยวแนทจะลองปรับมาให้มันอยู่ตรงกลางทั้งคู่นะ อ่ะ ตอนนี้แนทลองปรับ มาอยู่ค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้ว อยู่ตรงใกล้เคียงกันแล้วนะคะ อยู่ตรงกลาง เสียงมันก็จะออกมาประมาณนี้นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวแนทขออนุญาตกลับไปเป็นไมค์ตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว ก็คือตอนนี้แนทหนีบเหลือตัวเดียวแล้ว ก็คือต้องบอกว่า อ่า แนทว่าเสียงมันค่อนข้างโอเค แต่ถามว่าตอนนี้ที่เรา test กันอยู่อ่ะมันอยู่ในสภาพแวดล้อมปิด ซึ่งมันมีแค่แอร์แล้วก็เสียงคอมพิวเตอร์นิดหน่อย ซึ่งมันไม่ได้แบบมีเสียง background ที่ดังดังนั้น เวลาไปใช้จริงเนี่ยประสิทธิภาพคุณภาพผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นแนทก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวแนทจะเอาไป test จริงๆอะนะคะ ตอนที่แนทไปเที่ยวสิงคโปร์แล้วก็เดี๋ยวไงแนทจะเอาคลิป มาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าพอมันมีเสียงรบกวนแล้วเนี่ยคุณภาพของไฟล์เสียงเนี่ยมันได้ประมาณไหน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไงนะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เพราะว่านะจะไปอัปโหลดอยู่ที่หนีแม่เที่ยวเนาะ เดี๋ยวนะทิ้งลิงก์ของช่องหนีแม่เที่ยวเอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งคือแนท plan ไว้ว่าหลังจากกลับจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยแนทจะทำคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับ เอ่อการใช้ วิดีโอ คือเราไปท่องเที่ยวใช่ไหมเราถ่ายวิดีโอแล้วแนทก็ใช้แบบอุปกรณ์หลายอย่างแล้วแหละ ที่นำมาถ่ายวิดีโอก็จะอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่าการใช้อุปกรณ์แบบไหนเนี่ยมันให้ภาพแบบไหน แล้วเราเจอปัญหาอะไรบ้างในการใช้อุปกรณ์แต่ละแบบนะคะ ก็อย่างทริปแรกที่แนทไปฮ่องกงกับเพื่อนเนี่ยที่แนทใช้ถ่ายหลักๆ มันก็จะมีตัว DSLR ก็คือ เจ็ดสิบ ดี กับอีกตัวหนึ่งก็คือกล้องเสี่ยวเสี่ยวมี่เนาะกล้องเล็กๆที่เป็น Action Cam รุ่นแรกเลย แต่ว่าทริปที่แนทจะไป สิงคโปร์เนี่ยเราเริ่ม มีอุปกรณ์อื่นมากขึ้นนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ ดี เนี่ยยังเหมือนเดิม แต่ว่าแนทมีการเปลี่ยนเลนส์เพราะว่าตอนที่ไปรอบนั้นใช้ สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งมันมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อระยะการถ่ายเนาะแล้วก็แนทเลยซื้อเลนส์มาใหม่คือตัว สิบ สิบแปด ก็อาจจะได้ภาพกว้างขึ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างรวมถึงรอบนี้มีไมโครโฟนเข้าไปเพราะรอบที่แล้ว ตอนที่อยู่บนเครื่องเนี่ยมันจะมีปัญหาเสียงเสียงเครื่องยนต์ดังมากทำให้เสียงคนที่รีวิวเนี่ยไม่ได้ยินเลยถ้าใช้ไมค์จากกล้องนะคะ แล้วก็ในร้านอาหารเดี๋ยวนี้ก็จะมีเสียง background ดังเนาะก็จะทำให้ไม่ค่อยได้ยินเสียงผู้พูด รวมถึงทริป สิงคโปร์เนี่ยเราจะเริ่มมีการใช้กล้องมือถือมากขึ้น ก็จะใช้ตัว เจ เจ็ด แทนนะคะ ในระหว่างการเดินทางอืมจริงๆ ตอนแรกตั้งใจใช้ Note เจ็ด แต่ว่าเราไม่สามารถ นำไม่แน่ใจอาจจะทัน เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีข่าวเลื่อนยังไม่สรุปว่าตัว Note เจ็ด เนี่ยจะวางขายจริงเมื่อไหร่ ถ้าทันเนี่ยก็จะเอาตัว Note เจ็ด ไปรีวิวด้วย แต่ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นมือถือ เจ เจ็ด เนาะ แล้วก็พิเศษทริปนี้ในสิงคโปร์เนี่ยจะใช้ตัว กล้อง สามหกศูนย์ ของ แอล จี นะคะ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่ารุ่นนี้ระบบเสียงดีมาก งั้นเดี๋ยวเรากลับมาแล้ว แล้วแนทค่อยมาแชร์กันเนาะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ยังไง มีปัญหาอะไร หรือเพื่อนๆแบบเนี่ยเอาไปถ่ายรู้สึกว่าอันไหนมันตอบโจทย์เพื่อนๆมากกว่ากัน งั้นวันนี้แนทลาแค่นี้ไปก่อนเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มองหาไมค์ราคาถูก แล้วก็เสียงคุณภาพค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว รวมถึงที่สำคัญแนทรู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่ มันสามารถใช้สองคนพร้อมกันได้ในราคานี้ถือว่าแบบโอเคเลยแหละ งั้นเดี๋ยววันนี้เจอกันเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ